โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่าจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับทั้งสองทีมชนะมาสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มเหมือนกันเปแอสเชเนี่ยเกมล่าสุดรายการนี้บุกถล่มเลเวอร์คูเซ่นมา เจ็ดหนึ่ง นะครับล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะนีสมา หนึ่งศูนย์ ครับลุยส์เอนริเก้หมดสิทธิ์ใช้งานอีเลียซาบันยี่นะครับปากหลังที่ติดโทษแบนแล้วก็เดเซดูเอยังเจ็บที่เหลือชุดใหญ่นะครับเกมรับปาโชเบรันโดตรงกลางฟาเบียนลุยส์วิตินยาชาวเนเวสแนวรุกก็คีชาคลาสเกเลียบรัตเล่บาตโกล่าแล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่บาเยิร์น ก็เกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านถล่มคลับบรูซมา สี่ศูนย์ ครับในลีกก็เปิดบ้านถล่มเลเวอร์คูเซ่นมา สามศูนย์ ครับแวงซองกอมปานีก็มีอูปาเมกาโน่กับโจนาธานทาเหมือนเดิมนะครับตรงกลางโจชัวกิมมิดพับโลวิดแนวรุกไมเคิลโอลิเซ่ลุยดีอาร์สแฮร์รี่เคนนิโคลัสแจ็กสันพวกนี้นะครับเจอกันล่าสุดกลางปีในชิงแชมป์สโมสรโลกครับเปเชชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองปารีสยังเหลื่อมนิดๆคืออาจจะออกเสมอด้วยนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มของบาเยิร์นด้วยครับแม่แต่ดูแล้วพี่เจตมองว่าปารีสในบ้านยังไงก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับบาเยิร์นอาจจะดุดันในช่วงนี้ก็จริงแต่พี่เจตมองว่าไม่ง่ายกับการบุกชนะครับเกมแบบนี้วัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงในบ้านแย่สุดคือเสมอนะครับปารีสปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมง เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย